ต่อด้วยการสร้างความเชื่อมั่นในอุตสาหกรรมก่อสร้างของไทยนะครับให้เติบโตภายใต้การทำงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ ทางบริษัท เอ็ม บี Global Marketing จำกัด ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เตรียมจัดงานแสดงสินค้าก่อสร้างแบบครบวงจรครับ ซี บี เอ Expo สองพันยี่สิบสี่ และ Concrete Expo Asia สองพันยี่สิบสี่ ครับ การจัดแสดงสินค้าก่อสร้างครบวงจรครั้งนี้รวบรวมเครื่องจักรกล เครื่องมืออุปกรณ์ นวัตกรรมและเทคโนโลยี ซึ่งมีความสำคัญกับวงการอุตสาหกรรมการก่อสร้าง อาคารและคอนกรีตของไทยนะครับ โดยภายในงานยังมีโซนซอฟต์แวร์และเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้ประกอบการได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมไปถึงกิจกรรมให้ความรู้ผ่านงานเสวนาหลากหลายหัวข้อที่น่าสนใจ โดยสมาคมวิศวกรรมยกหิ้ว ปั้นจั่นและเครื่องจักรกลหนัก การใช้เทคโนโลยีเครื่องจักรและเทคโนโลยีการก่อสร้างถนน จากผู้ประกอบการอุตสาหกรรมก่อสร้าง รวมไปถึงการแชร์ประสบการณ์ เทคนิคการสร้างแบรนด์ และการนำ เอ ไอ เข้ามาประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรม คุณกัญญารัตน์ กาญจนวิสุทธิ์ นักวิเคราะห์อาวุโส ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ ได้ประเมินแนวโน้มอุตสาหกรรมการก่อสร้างเอาไว้นะครับว่าช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีงบประมาณนี้ จะได้เห็นการเบิกจ่ายงบประมาณในโครงการสำคัญของรัฐมากขึ้น รวมกว่า หกแสนล้านบาท และในปีงบประมาณหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่ามูลค่าการก่อสร้างภาครัฐจะสูงถึง แปดแสนล้านบาท ดังนั้นงานนี้ถือว่าเป็นอีกงานสำคัญในวงการก่อสร้างนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทย งาน ซี บี เอ Expo สองพันยี่สิบสี่ และงาน Concrete Expo Asia สองพันยี่สิบสี่ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับ ณ ศูนย์นิทรรศการไบเทคบางนา คาดว่ามีผู้ร่วมงานทั้งไทยและต่างประเทศเข้าร่วมกว่า สี่พัน ราย สร้างมูลค่าการเจรจาธุรกิจประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทครับ